ปลายแผ่นดินสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีบ้านเมืองเกิดความระส่ำระสายวุ่นวายเป็นจลาจลสมณะจีพราหมณ์ขุนนางข้าราชการและอาณาประชาราษฎร์จึงพร้อมกันทูลเชิญสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ปราบดาพิเศษขึ้นเป็นองค์ปฐมบรมกษัตริย์แห่งราชจักรีวงศ์สรงพระนามว่าพระบาทสมเด็จพระบรมราชาธิราชรามาธิบดีสีสินทะบรมมหาจักรพรรดิราชาธิปดิน ต่อมาในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเจริญพระปรมาพิไทยพระบาทสมเด็จพระรามาธิบดีศรีสินธละมหาจักรีบรมนาถพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกหรือพระบาทสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งแม้จะทรงดำรงพระราชฐานะพระมหากษัตริย์เชกเช่นบุรพากษัตริย์ธิราชแต่การก่อนแต่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงเป็นพระประมุขพระองค์แรกที่ทรงดำรงพระราชฐานะอนเนกชน,นิกกรส,ส,สมุทรหมายถึงพระเจ้าแผ่นดินซึ่งอาณาประชาราชทุกหมู่เหล่ายอมรับหรือทรงเป็นกษัตริย์ของปวงชนและเป็นพระราชจรรยวะที่พระมหากษัตริย์แห่งบรมราชกริวงศ์ทุกพระองค์ทรงยึดถือสืบเนื่องตลอดมาทุกราชการด้วยทรงเป็นราชาของประชาราชทุกชนชัน้นพระมหากษัตริย์แห่งบรมราชกริวงศ์ทุกพระองค์ จึงทรงประกอบพระราชกิจจานุกิจอันเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติบ้านเมืองและประชาชนเสมอมาทรงตั้งพระราชาริทัยบำบัดทุกบำรุงสุขทนุบำรุงบ้านเมืองพระาศาสนาประชาราษฎรากรุงเทพพระมหานครในฐานะศูนย์กลางราชนาจักรจำเริญสืบเนื่องวัฒนาด้วยพระบรมเดชาบารมีและพระมหากรุณาธิคุณสะท้อนพระอัจฉริยภาพพระวิสัยทัศน์ที่จะสร้างพระนครให้เป็นศีรษะงา แก่พระราชนาจักรกรุงเทพพระมหานครจะมนียนการผ่านมาได้ถึง230ปีด้วยพระมหากตริย์์แห่งบรมราชกรีวงศ์ทรงเอาพระไทัยใส่สร้างเสริมพระนครจากเมืองป้อมประการปกป้องการรุกกรานจากอริราชศัตรูวิวัฒน์สูนนครแห่งศิลปะวัฒนธรรมการค้าเศรษฐกิจการศึกษาวิธีเปลี่ยนแปลงของกรุงเทพ สอดประสานกับประวัติศาสตร์แห่งพระบรมราชวงศ์จักรีอย่างไม่อาจแยกจากกันเกิดพัฒนาการของเมือง9ก้าวยุคนับจากปรถมรัชกาลสู่ปัจจุบัน